กาแฟยามเช้าครับ ก่อนที่จะขึ้นภู เติมพลังด้วยกาแฟก่อนนะครับ หนาวไม่หนาวดูเอานะครับ หนาวไม่หนาวดูเอา ผมนึกว่าฝนตก ไม่รู้ว่าลุงจะขึ้นได้ไหมวันนี้มันรู้สึกจะลื่นมากเลย คงจะไม่ต่ำกว่า2 โมงเช้าอะไรจะขึ้นครับ นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่ครัวไม้น้ำนะครับครัวไม้น้ำพิกัด ทางขึ้นห้วยภูอีสันนะครับ ครัวไม้น้ำตอนเช้าๆครับมีหมอก งามมากครับ จิบกาแฟหลังจากนั้นเราก็จะไปขึ้นรถอีแท็กรถอีแท็กขึ้นภูอีสันนะครับ ยังไงครับเมื่อคืนนี้นอนเป็นยังไงหลับดีไหมครับ กาแฟเช้าๆครับต้มด้วยเตาแก๊สปิกนิกครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่จะพาขึ้นสู่ ยอดภูอีสันนะครับ ตอนนี้แท็กก็ไปแล้วครับ นี่ครับพิกัดครัวไม้น้ำครัวไม้น้ำครับ
โอ้ยอย่าถ่ายเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูห้วยอีสันนะครับ ดูหมอกตอนเช้านะครับเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ วันนี้ ที่รีสอร์ทท่านแจ้งมาว่าหมอกเยอะเป็นพิเศษนะครับมีโอกาสได้ชม ทีมงานครับทีมงานกำลัง จะเริ่มจะขึ้น ตอนนี้เรามายืนรอรถครับ มายืนรอรถ ยืนรอรถอีแท็ก นะครับหมอกหนาเลยวันนี้ สุดยอดครับรีสอร์ทตรงนี้ครัวไม้น้ำครับลานกลางเต็นท์นะครับ มีลานกลางเต็นท์มีบ้านพักด้วย ครับตอนนี้รถอีแท็กก็มารับแล้วนะครับมารอรับแล้วนะครับรถอีแท็กเข้ามานี่นะครับ แท็กซิ่งนะครับมารับผู้โดยสารก็ขึ้นรถแล้วครับตอนนี้มีแต่ไทยครัวมาจากดอยครับ ผู้โดยสารขึ้นรถแล้วครับตอนนี้
แก้วยูทูบแก้วยูทูบ
นะครับ
แก้วยูทูบ
ตอนนี้ทัวร์มาแล้วครับ
ยูทูบเบอร์แก้ว
จะเริ่มขึ้นแล้วครับจะเริ่มขึ้นภูอีสันแล้วนะครับ
ชมทะเลหมอกครับ
นะครับดูเส้นทางครับเส้นทางที่ขึ้นนะครับเนี่ย ยังไม่สบายนะครับทางชันเลยครับดูด้วย แรลลี่รถมอเตอร์คอร์สอีสานจะขึ้นได้ไหมครับดูสังเกตดูนะครับชันขนาดไหนครับ ชันขนาดไหนถามใจคุณดูครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ผมเสียเวลามันจะรถจะสวนกันจะสวนยังไงครับ เนี่ยครับมีคันลงมาแล้วครับตรงบนข้างบนกำลังลงมา ข้างบนกำลังลงมาข้างล่างก็ขึ้นไปครับสูงเลยครับ นี่ครับพอมีที่หลบกันอยู่ครับ นี่ครับคันกำลังลงมาครับไปส่งผู้โดยสารแล้วก็ลงมาครับ มอเตอร์ไซค์ก็มีครับ มอเตอร์ไซค์ก็ลงมาเหมือนกันครับ โอ้สูงมากเลยครับ สูงมากเลย เขาจะไปกรีดยางครับ
เอาตีนลงไป
นะครับ โอ้ย เสียวมากครับเอาดูแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวขึ้นข้างบน ตอนนี้ถึงแล้วครับภูอีสัน มีการเดินขึ้นมาด้วยครับ <laughs> ถึงแล้วนะครับ
โอ้มันแห้งกาแฟแล้วบัดนี้
เนี่ย ถึงนะครับนั่นทะเลหมอกครับ
ทะเลหมอกทะเลหมอก
นี่ครับถึงยอดภูแล้วเกือบแย่เลยครับ ข้างบนนั่นบนสุดที่ชมอยู่อีกครั้งทีนึงนะครับ ไม่รู้จะเดินขึ้นไปถึงหรือเปล่าครับ
มีน้ำกินวะ
นี่ครับ ทะเลหมอก โอ้สวยงามเลยครับ เนี่ยครับ บรรยากาศท่ามกลางหุบเขา ขึ้นมาถึงได้ยังไง เราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นะฮะ นี่ชั้นแรกนะครับจะมีชั้นอีกชั้นบนอีกชั้นหนึ่งครับขึ้นบันไดขึ้นไป ขึ้นบันไดขึ้นไปนั่นเราเดินก็ตรงนั้นอีกครับ
โอ้
นี่นะครับบรรยากาศ สวยงามมากครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ ท่ามกลางหมอกลมในหุบเขานะครับ นะครับนักท่องเที่ยวครับ จะ มันขึ้นมาสูงมากเลยครับกว่าจะถึง ค่าโดยสารรับจากรีสอร์ทมา60 บาทแต่ก็คุ้มนะครับ
ที่อัพลงเฟซ
ด้านบนครับด้านบนด้านบนต้องขึ้นไปอีกครับ
ใส่แฟลชบ่นี่ แล้วแต่คันเห็นนะ
สูงสูงแล้วก็มีที่ชมวิวนะครับเนาะที่ชมวิวตรงนั้นจะสูงอีกมองเห็นไปไกลๆครับ จะต้องเดินขึ้นไปนะครับ
ดูก่อน มันมืด
นี่ครับ สวยงามมากเลยครับตอนเช้า ขึ้นมาก็สุดยอดเลยครับคุ้มค่ามากเลยครับจะได้ขึ้นมาครับ ท่ามกลางขุนเขา นะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้ขึ้นมาบนภูห้วยอีสันครับ
ค่ากับการเดิน
ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นภูนะครับขึ้นไปอีกที่หนึ่ง ยามเช้าพระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วครับเริ่ม มีแสงขึ้นมาแล้วครับเนี่ย จุดนี้ทางมันจะเป็นภูเขา พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาแล้ว มันจะมีอีกที่หนึ่งเดินขึ้นไปบนภูนะครับ หมอกเยอะครับอันนี้ หมอกเยอะมากเลยเนี่ย นักท่องเที่ยวครับออกกันไปนะ เนื่องจากว่าเป็นจุดแรกนะครับจุดแรกที่ขึ้นมาก็จะเยอะหน่อย สูงมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศบน <laughs> สังเกตการเดินขึ้นมาครับสูงขนาดไหน ข้างล่างจุดนั้นก็มีอีกจุดหนึ่งครับ โอ้คนละจุด จุดนี้จุดหนึ่ง
เสียงฟืดฟาดฟืดฟาดไม่ใช่เสียงควายที่ไหนครับ เสียงคนถ่ายครับ
<laughs> สวยมาก มันสูงมากแต่มันก็สวยครับสูงมากสวย นะ
วิดีโอ เนี่ยแตก
ครับ
บอกแล้วว่าอย่าพาถ่ายมันแตก
หมอกนะครับ
โอ้บินโดรนนี่เครื่อง
คุณก็ ไปสิยืนหันหลังเด้อ หันเสือเนาะ
นะครับ
จะปังหัวจีบได้แบบ
ข้างบนก็นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ
ไปอยู่
ใช้โดรนเขาออกมาบินไหม
ไปโดน
นี่ครับจุดข้างล่างครับจุดข้างล่างที่มองเห็น
ยอดเขา ภูอีสันครับ
โอเคไป ไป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 
นะครับ ยอดครับพี่ สวยงามมาก
นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่สวยงามมากนะครับ ภูอีสันนะครับ ตอนนี้ก็จะลงแล้วนะครับ ทีมงานก็จะลงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ดูบรรยากาศขาลงนะครับ ครับ ตอนนี้จะลงภูแล้วนะครับ ชันไม่ชันดูเอานะครับ ตอนนี้ก็กรีดยางก็มีนะครับ
ไปเก็บขี้ยางก่อนไปเฮา
ลงครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศยาวๆไปเลยครับ ทางชันมากเลยครับ ภูเขาจริงๆครับทริปนี้ได้มาขึ้นภูเขาจริงๆ นะครับชันมากเลย อากาศยังสวยอยู่ครับหมอกยังไม่หายครับหมอกยังเต็มอยู่
บอกเพิ่นแล้วว่าลงใส่
แต่เราต้องลงครับเนื่องจากว่า มันสวย
ลงใส่ดอก
นี่ครับผู้โดยสารครับผู้โดยสาร ตอนขึ้นได้เดินขึ้นนะครับเนี่ย ครับชันมากเลยครับ ชันมากเลย โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่ทางขึ้นตรงนั้นก็ขึ้นแบบชันมากครับ เป็นเครื่องยันมาครับเป็นเครื่องยันมา120 DI นะครับ ขับเคลื่อน4 ล้อหรือเปล่าไม่รู้ครับ นะครับมีโฟวิวมีอะไรด้วยครับเนี่ย นะครับ นะครับ ขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ จึ๊บ นะครับที่เราลงมาครับ ภาพอาจจะสั่นไหวหน่อยครับขอประทานอภัยนะครับเนื่องจากว่ารถมันกระโยกกระเยกลงจะกลับลงมาจาก ภูอีสันนะครับ ก็จะมาถึง ลานกลางเต็นท์ของเรานะครับ ครัวแม่น้ำนะครับครัวแม่น้ำลานกลางเต็นท์นะครับ บริการที่พักด้วยครับ นะครับ หลังจากกลับมาจากขึ้นภูอีสันหมอกก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ลานกลางเต็นท์ของเรา ยังมีหมอกอยู่ นี่ครับบรรยากาศ ให้ไปดูลุงตู้เราอยู่ยังไงครับ ไม่มีใครอยู่ด้วย ครับทัวร์ก็เข้ามาครับ
โอ้ขึ้นฮอดมอไซค์เด้อบ่
ครับไปดูลุงตู้แล้วครับ ลุงตู้เราจอดยังไงครับ ตรงนี้ยังหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศลานเต็นท์ละโอ้โหลุงตู้เรายังอยู่ครับ ลุงตู้เรายังอยู่ครับเนี่ย <laughs> จอดสงบนิ่งอยู่เลยครับเนี่ยบรรยากาศหมอกครับ มองไม่เห็นฝั่งประเทศลาวเลยตอนนี้ นะครับ นะครับ ลุงตู้กับสตาร์เจ้าสตาร์เจ้าชื่อสตาร์ชื่ออะไรนะเนี่ยคันนี้ชื่ออะไรนะเนี่ยเจ้าหมอกอะ
สีเทา
เจ้าสีเทานะครับ เจ้าสีเทา
เซ็กซี่
เจ้าสีเทากับลุงโต้ครับจอดคู่กันนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงลานกลางเต็นท์นะครับ หมอกยังเต็มอยู่เลย คงจะขึ้นยังไม่ได้ง่ายหรอกครับ
สีเทามาเที่ยวไกลวันนี้
เนื่องจากว่าหมอกถนนลื่น ต้องรอให้แดดออกมาก่อนครับ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับมาถึงแล้ว
นะครับ
นู่นเหรอครับ
นะครับทีมงานขาสั่นมาเลยครับ
มองไม่เห็นแล้วครับ
เกือบลงมาไม่ไหว นะครับ
ตอนเช้าๆนะครับลงจุดที่พัก
เรากลับมาถึงก่อนเพื่อนเลย
ลุงตู้กับ
ครับหลังจากลงมาจากภูห้วยสันแล้วก็ รับประทานอาหารเช้านะครับ เมนูวันนี้ ส้มตำครับส้มตำโอ้ตำเตียง ตำเตียงกับยางลิ้น
ยางลีนะครับ
นะครับหมอกยังไม่หายนะครับหมอกยังเต็มอยู่ เป็นไงครับรับประทานอาหารอร่อยไหมครับ
กับลิ้นย่าง
ไว้อยู่
กับลิ้นย่างค่ะ
เจอพลังงานหลาย
ก็ของก็เก็บขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ายังออกไม่ได้เนื่องจากว่าต้องปีนภูขึ้นกลัวล้อมันลื่นกลัวล้อมันลื่น
ไม่รู้จะขึ้นได้ไหม เดี๋ยวรอมันเลย
นะครับกำลังรับประทานอาหารเช้าครับ
ไม่รู้มันจะขึ้นได้ไหม
ชิวๆครับ ครับลุงตู้สายชิวครับ
กลัวมันขึ้นไม่ได้เลยนะ
นะครับรับประทานอาหารเช้าก่อนออกเดินทางวันนี้
กลัวมันขึ้นไม่ได้
จุดมุ่งหมายก็ต่อที่เชียงคานครับต่อที่เชียงคานอีกหนึ่งคืนนะครับ
สู้ๆครับ
เทียบหยุดงาน4 วันต้องเอาไปให้คุ้มครับ
สู้ๆครับ
แล้วเดี๋ยวเลยต่อเจอกัน สำหรับการเดินทางครับ
อืม